ข้อความจากเมตยา ศักยภาพทางปัญญา ฉันคือเมตยา ฉันมีความมีชีวิตของเธอ ฉันคือทุกจังหวะการเต้นในหัวใจของเธอ ฉันคือผู้กำหนดลมหายใจให้เธอ โดยที่เธอไม่ต้องคอยกำหนด ฉันทำสิ่งนี้มาตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอคลอดจากท้องแม่ ฉันหายใจให้เธอโดยไม่มีวันหยุดพัก แม้ว่าเธอจะกำลังหลับอยู่ก็ตาม ฉันไม่เคยอิดออด แม้ว่าเธอจะไม่เหลียวแลฉันก็ตาม หากเธอปรารถนาจะใช้ศักยภาพทางปัญญาของฉัน เราจึงจำเป็นต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เพียงแค่เธอระลึกถึงความเป็นฉันผ่านลมหายใจ เพียงแค่เธอระลึกรู้ว่ามีใครสักคนคอยประคองการมีชีวิตนี้ให้เธอ นี่จึงเป็นช่วงเวลาอันแสนวิเศษ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กัน หากเธอระลึกถึงลมหายใจได้หนึ่งวินาที ก็จะเท่ากับเธออยู่กับฉันหนึ่งวินาที หากเธอระลึกถึงลมหายใจได้หนึ่งชั่วโมง ก็จะเท่ากับเธอรู้สึกถึงความเป็นฉันได้หนึ่งชั่วโมง หากเธอระลึกถึงลมหายใจได้ตลอดทั้งวัน ก็จะเท่ากับเธอมีความเป็นหนึ่งเดียวกับฉันได้ตลอดทั้งวัน เธอรู้ไหมว่า ทำไมฉันจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นัก ก็เพราะสิ่งที่ฉันปรารถนาที่สุดคือ การได้เห็นเธอมีสติ เพราะสติคือผลลัพธ์ของการตื่นขึ้นจากความฝัน ความฝันที่ไม่ใช่แค่ในยามที่เธอหลับ แต่เป็นความฝันในยามที่เธอตื่น ความฝันที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่า แท้ที่จริงแล้ว เธอคือใคร ดังนั้นทุกครั้งที่เธอระลึกถึงลมหายใจ จึงเท่ากับเธอได้ระลึกถึงความเป็นฉัน มันจึงเปรียบเสมือนเธอได้ตื่นขึ้นจากความฝัน ตื่นขึ้นจากความเป็นเธอ หากทุกขณะจิตของเธอ สามารถดำรงอยู่ในความเป็นฉัน ตราบจนวันที่เธอไม่มีลมหายใจ ตราบจนวันที่เธอเหลือแต่นามธรรม เธอจะก้าวไปสู่โลกแห่งความฝันอีกครั้ง ซึ่งเป็นโลกแห่งความเป็นจริงทางนามธรรม ผลลัพธ์ของการที่เธอเคยตื่นขึ้นจากความเป็นเธอ เธอจึงสามารถเตือนตัวเองด้วยสติ ผลลัพธ์จากการที่เธอเคยรู้สึกตัว เธอจึงสามารถออกจากความยึดถือที่ยังตกค้างอยู่ในใจด้วยสติ ผลลัพธ์ของการที่เธอเคยเป็นอิสระจากความฝัน เธอจึงสามารถสลัดความทรงจำที่พันธนาการเธอเอาไว้ด้วยสติ เธอเอ๋ย ในชีวิตประจำวันของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องเพ่งดูลมหายใจตลอดเวลาหรอก เพียงแค่เธอระลึกถึงความเป็นฉันผ่านลมหายใจ ให้ได้วันละสามเวลาเท่านั้นก็พอ หนึ่ง เวลาที่เธอรู้สึกเฉยๆ หากเวลาไหน ที่เธอว่างจากการทำงาน เวลาไหน ที่เธอปลอดจากความรู้สึกใดๆ เธอจงระลึกถึงความเป็นฉัน ที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอ เธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาว ร่วมกับฉัน เพื่อที่ร่างกายของเธอจะได้เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิต สอง เวลาที่เธอรู้สึกพอใจ หากเวลาไหน ที่เธอมีความสุข สนุกสนาน ตื่นเต้นดีใจ ปลาบปลื้ม หรือสมหวังเป็นต้น เธอจงระลึกถึงความเป็นฉัน ที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอ เธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึก และยาว ร่วมกับฉัน เพื่อที่เธอจะได้รู้ว่า ฉันยินดีแค่ไหนที่เห็นเธอมีความสุข และสาม เวลาที่เธอรู้สึกไม่พอใจ หากเวลาไหนที่เธอมีความทุกข์ เศร้าโศกเสียใจ ผิดหวัง โกรธเกลียด อิจฉาริษยา หรือท้อแท้เบื่อหน่าย เป็นต้น เธอจงระลึกถึงความเป็นฉัน ที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอ เธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาวร่วมกับฉัน เพื่อเปิดโอกาสให้ฉันได้ปลอบประโลมเธอ เพื่อเปิดโอกาสให้ฉัน ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกับเธอ และเพื่อให้เราได้ใช้เวลาอันวิเศษนี้ร่วมกัน ฉันคือเมตยา